นี่เลยนะครับ รถเข้าใหม่ครับ Isuzu Mu-X พี่ รถสวยๆ เดิมๆนะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับขับ สามจุดศูนย์ นะครับ Ultimate สีเทา รถเลขไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับ ออปชั่นครบ ขับดี ขับสนุกนะครับ รายละเอียด detail จะเป็นยังไงนะครับ ไปชมพร้อมกันได้เลยนะครับ กับ Isuzu Mu-X ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ นี่เป็นไง โอ้โห อย่างหล่อนะ วันนี้ได้รถเข้ามา สอง คันนะสำหรับตัว Mu-X โฉมนี้นะครับ มี หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามพัน Ultimate คันนี้นะครับ คันนี้คือรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นตัว Isuzu Mu-X นะครับ สามจุดศูนย์ Ultimate นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าออปชั่นท่วมเลย จัดเต็มทุกอนูพี่ใครอยากได้รถครอบครัวนะครับ ผมแนะนำเอาเครื่อง สามพัน ดีกว่านะ แต่เมื่อวานผมขับ หนึ่งจุดเก้า มามันก็ขับได้นะ แต่แค่แบบพอเวลาตาแบบตอนคลิกลงคลิกดาวอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันไม่มา มันไม่มา มันไม่เหมือนเครื่อง สามพัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมว่าแนะนำคันนี้ดีกว่า สามพัน Ultimate พี่ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถเลขไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ สีเทานะ สวยๆเลย ป้ายแดงมือเดียวพี่ ป้ายแดงมือเดียวนะครับ เป็นรถครอบครัวไซส์ใหญ่เลยนะครับ กับ Isuzu Mu-X นะครับ เจ็ด ที่นั่งนะ สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อเนาะคันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะครับ คือระบบการปลอดระบบความปลอดภัยนะครับ เรื่องการขับขี่อะไรทุกอย่างเนี่ยมีครบหมดเลยนะ มีครบหมดเลยคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแจ้งรายละเอียดยิบย่อยให้ดูนะ ภายในภายในตอนที่นั่งอยู่ด้านในแล้วกันนะครับ แต่อันนี้ให้ดูโครงสร้างก่อนนะครับ ตัวรถเนี่ยซื้อมาเมื่อวานตอนเย็นนะครับ ไปรับกลับมาช่วงห้าโมงแล้วนะพอดีพี่คนนึงขับคันนี้มาผมขับสีขาวมาสีขาวเป็น หนึ่งจุดเก้า คันนี้เป็น สามพัน Ultimate นะครับ ก็ต้องบอกว่า Mu-X โฉมนี้ยอมรับเลยว่าเรื่องดีไซน์ดีสวยนะสวยเลยนะครับ ด้านหน้าเขาก็ปรับโฉมใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดวงไฟหน้านะครับดวงไฟ daytime นะครับ แล้วก็ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์วัดระยะนะครับสองจุดแล้วก็ตัวกระจังนะครับที่เป็นสองเส้นนะ เป็นโครเมียมนะครับ คือปรับโฉมจากปี ยี่สิบ หมดทุกอย่างพี่ ตัววัสดุภายในคอนโซลพวงมาลัยเกียร์เกอร์ทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะครับ ใครหาอยู่โฉมนี้ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Ultimate สีเทาคันนี้นะครับ สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หก นะครับ ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับอ่ะพี่ดูชุดกันชน ชุดกันชนแนบสนิทเลย ชุดกันชนแนบสนิทเลย ชิดๆแบบนี้เลย สามจุดศูนย์ Ultimate ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นยางดันลอปนะครับ ล้อแม็กเนี่ยตัวนี้ได้เป็นขอบ ยี่สิบ แล้วนะครับ อันนี้คือ ยี่สิบ จากโรงงานนะ ยี่สิบ จากโรงงานนะครับ ตัวรถเนี่ยการันตีโครงสร้างนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว แล้วก็มีนี้มี blind spot มาแล้วนะ มี blind spot ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ Isuzu Mu-X นะครับมีตัว blind spot มีอะไรต่างๆ มาให้เรียบร้อยนะครับรถสวยมากมีบันไดข้างมี rack หลังคา กุญแจ smart keyless นะครับ นะกระจกไฟฟงไฟฟ้านะครับมี blind spot เนาะที่แจ้งเตือนมุมอับสายตาเนาะคันนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวผม detail ข้างในให้ดูนะครับแล้วก็ดูพวกเส้นสันทุกอย่างนะแปดเก้าเก้าพี่ไม่น่าเชื่อนะที่อื่นขายแบบ เก้าแสนเป็นล้าน ผมขายแปดเก้าเก้าพี่มาเอาไปเลย นะพี่ดูความสวยของแผงประตูเลย เป็นสีทองตัดสีดำ นะครับทุกอย่างใหม่หมดเงาแวบ นะครับเนียนๆกริบๆแบบนี้ นะครับประตงประตูเดิมหมด ประตงประตูนี่เดิมหมดเลย ทุกจุดนะครับใครสนใจคันนี้ก็โทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หกนะครับห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สามที่ Isuzu Mu-X นะครับ สามจุดศูนย์ Ultimate รถโคตรเดิมผมบอกเลยรถโคตรเดิม หัวน็อตไม่มีขยับ นะครับแล้วก็นี่นะ สังเกตนะภายในเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ ถ้าใครเคยรีวิวจากช่องอื่นๆไปแล้วนะครับก็จะทราบ detail พอสมควรนะครับก็คือพวกตำแหน่งปุ่มต่างๆนะครับมันย้ายหมดเลยปุ่มเปิดแอร์ปกติอยู่ใต้คอพวงมาลัยนะมันก็ย้ายมาฝั่งนี้ อันนี้เป็นปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับแล้วก็ดีไซน์ช่องแอร์นะก็จะมีขนาดเล็กลงนะครับมันจะไปใหญ่ที่ช่องตรงกลางนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีทองตรงนี้ ตัวพวงมาลัยนะครับเป็น full multi function นะครับสามก้าน นะครับ พวงมาลัยก็จะมีขนาดที่เล็กลงนะครับแล้วก็วงเลี้ยวที่ แคบขึ้น นะครับมาพร้อมเกียร์ paddle shift นะครับ paddle shift ปรับบวกปรับลบได้ นะครับแล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็นตัวอัตโนมัติแล้ว นะเป็นไฟหน้าออโต้ นะครับ แล้วก็มีเดี๋ยวผมเปิดหน้าจอให้ดูดีกว่าน่าจะมองไม่ค่อยเห็น อ่ะตัวนี้เป็นหน้าปัดเลนไมล์นะไฟเต็มเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันแจ้งเตือนแบบทุกอย่างเลยนะ นะครับ เอาเท่าที่เห็นเห็น สองปุ่มตรงนี้คืออันนี้ lane keep แจ้งเตือนการออกนอกเลน อันนี้แจ้งเตือนการชนด้านหน้า นะครับพวกตรงนี้มันจะเป็นเตือน belt belt หน้า belt หลัง นะครับคือมันมีล็อกความเร็วใช่ไหมล็อกความเร็วเสร็จปุ๊บ นะครับมันจะใช้ควบคู่กับแจ้งเตือนการชนด้านหน้าคือจับความเร็วตามคันหน้าได้นะครับแล้วก็แจ้งเตือนการออกนอกเลนได้นะอันนี้คือในรถครอบครัวของค่าย Isuzu Mu-X นะ นะครับเขามีมาให้ครบเหมือนออปชั่นรถเก๋งเลย นะครับ นะแล้วเรื่องการขับขี่ผมยอมรับเลยว่าดีมากนะแต่ว่ามันจะให้อารมณ์แบบ สปอร์ตนิดนึงมันจะไม่เหมือน Mu-X ปีก่อนๆมันจะสปอร์ตเวลาขับมันจะรู้สึก ถึงอารมณ์มันจะมีความกระด้างนะด้วยตัวล้อเองที่เป็นขอบยี่สิบ นะครับ เนาะแล้วก็หน้าจอก็จะเป็น touch screen นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็ มีกล้องถอยหลังมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับตัวแอร์ก็จะเป็นแบบขั้นเปียโน เป็นแบบขั้นเปียโนแอร์ก็เป็น dual zone แล้ว แล้วก็เป็นแยกอิสระซ้ายขวาเลย นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไฟเตือน passenger airbag ก็คือ เอ่อ เรื่อง belt เรื่องอะไรต่างๆของคนนั่งนะครับ power outlet มีให้แล้วก็เกียร์ก็เปลี่ยนเป็นเกียร์แบบไฟฟ้าแบบนี้ มันไม่ได้เชิงเป็นเกียร์ไฟฟ้า มันเป็นเกียร์ธรรมดาแหละ แต่ลักษณะเกียร์มันก็ มันก็ดูดีขึ้นนะ มันก็มี พี อาร์ เอ็น ดี แล้วก็ปรับบวกปรับลบได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นช่วยชะลอลงทางลาดชันนะ traction control นะครับ แล้วก็จะเป็น auto start stop นะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิด parking sensor นะครับ พวกเสียงการแจ้งเตือน นะครับ แล้วก็ได้ตัวเบรกมือไฟฟ้า นะครับ ได้ตัวเบรกมือไฟฟ้าไปด้วยนะครับ เลขไมล์แค่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง นะคอนโซลทุกอย่างดีไซน์ตรงนี้คือดีหมดคันกงคันเกียร์ทุกอย่างดีหมด แต่ถ้าเป็นตัวขับสี่มันก็จะมีปุ่มกดอยู่แถวๆนี้แหละ นะเอาไว้แบบปรับเกียร์เป็นเกียร์ four low อะไรต่างๆนะครับเบาะก็เป็นวัสดุเป็นเบาะของ Coolmax นะเป็นเบาะของ Coolmax นะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็ถือว่านั่งสบาย นั่งสบายเลยแหละ นะครับเมื่อวานขับมาก็นั่งถือว่านั่งดีนะมันก็กระชับเนาะมันเป็นเบาะ Coolmax นะครับตัวแอร์ก็แยกข้างหลังนะครับแยกด้านหน้าเนี่ยก็แยกเป็นซ้ายขวาแล้วใช่ไหมแล้วก็มีแอร์ด้านหน้ากับตอนสองอีก นะครับเนี่ยรถไม่มียับไม่เบาะเนี่ยไม่มีฉีกขาดเลยคันนี้ใครสนใจนะครับโทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม Isuzu Mu-X นะครับโฉมนี้นะครับต้องยอมรับว่าคือดีจริงๆนะ ดีจริงๆนะ นะครับแต่ว่าเขาจะไปตัดอะไรออกรู้ป่ะ เขาไปตัดจอกลางออก ไม่มีแล้วโดยปกติไม่ว่าจะเป็น The Onyx หนึ่งจุดเก้า หรือ สามพัน จะมีจอกลางนะครับ Mu-X ทุกอย่างมีหมดแต่เนี่ยเขาไปจัดตัดจอกลางออก นะเขาก็เอา option อย่างอื่นลงไปแทน นะครับอย่างเช่นตรงนี้ก็จะมีปลั๊ก ที่เป็นไฟบ้านแล้วก็ ยู เอส บี ให้สองพอร์ตมีฝาปิดอย่างดี นะตัวเบาะ Coolmax เนี่ยหนังนิ่มนะระบายความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยทำให้รถดูดูหรูดูแพงขึ้น นะครับดูหรูดูแพงขึ้นนะครับกับ สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับมีบาร์มาให้สองฝั่งอันนี้สมควรที่จะมีเพราะว่าเวลารถมันเป็นรถสูงอะ พี พี วี อะมันก็คือโครงสร้างกระบะนั่นแหละ รถมันสูงเวลาขึ้นมันขึ้นลงมันก็จะลำบากต่อคนที่แบบมีอายุนิดนึงหรือว่าเด็กนะมีบาร์มาช่วยดึงก็ดี ประตูประตูก็จะเป็นสีทองตัดสีดำนะครับแล้วก็วัสดุหนังตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวเบาะ นะเรียมสันชัดเจนนะครับกับขอบประตูประตู นะครับใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับคันนี้ก็รัดด้วยยาง Dunlop ยาง Dunlop นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ เหมือนเดิมนะครับได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ คืออันนี้เขาเรียกว่าหล่อจากโรงงาน หล่อจากโรงงานนะรถต้องยอมรับเลยนะว่าไม่มีที่ติจริงๆคันนี้นะรถเพิ่งซื้อเข้ามาแล้วพี่ดูสีดิ แบบเดิมหมดทั้งคันไม่ต้องเก็บงานไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วก็ ดีไซน์ใหม่ต่างๆนะทุกอย่างดีหมดนะแล้วตัวนี้ก็ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วด้วย เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีสองจุดใช่ไหมเซ็นเซอร์ด้านหลังมีอีกสี่จุด นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกสี่จุดนะพร้อม diffuser นะครับมีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อย นะครับ อันเนี่ยเดิมๆสวยๆเลยใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ Isuzu Mu-X คันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทโลโก้ทุกอย่างปรับใหม่หมด นะครับ Mu-X Isuzu ไฟทงไฟท้ายเป็น แอล อี ดี หมดละ ไฟทงไฟท้ายเนี่ยเป็น แอล อี ดี หมดเลย นะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าใช่ไหม Mu-X นี่คือรุ่นแรกของ Mu-X ที่เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะปกติจะไม่ใช่ จะไม่ใช่นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเจ็ดที่นั่งลักษณะการพับเบาะก็เหมือนเดิมของ Mu-X นะครับ ก็จะเป็นพับราบลงไปนะครับแล้วเพื่อเพิ่มมิติห้องเก็บสัมภาระตรงนี้แต่เมื่อแต่เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นกล่องวางของใช่ไหมอันนี้เขาก็ ทำใหม่มันก็เป็นเหมือนเหลี่ยมกล่องเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า มันจะปิดอยู่ในแนวเดียวกัน ทั้งหมดนะมันจะไม่มีช่วงกระเดิด นะครับแล้วก็เดิมๆที่ไฟทงไฟท้ายนะครับ โครงทรงโครงสร้างเนี่ยดูได้เลย นะครับใครสนใจ Isuzu Mu-X รถครอบครัวคันนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สามพี่ดูเม็ดอาร์คนี่เดิมหมดนะศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สามนะมันสะดวกสบายตรงที่มันเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยแหละ นะครับมันสะดวกสบายตรงนี้นะครับแล้วก็ภายในห้องโดยสารตอนที่สามเนี่ย จะนั่งสบายขึ้น นะครับ ตัวกระจกเนี่ยบานมันอาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับแต่ว่ามันทำให้เราเนี่ย <coughs> รู้สึกไม่อึดอัดเวลาเรานั่งเดินทางนะครับเพราะว่าคนที่นั่งแถวสามปกติเนี่ยจะเวียนหัว นะในรถ พี พี วี ทุกรุ่นเลยนะครับแต่ Mu-X เนี่ยคือ test มาแล้ว ผมว่ามี Mu-X กับ Pajero เนี่ยที่สามารถแบบ นั่งได้แบบ รู้สึกดีกว่า Fortuner นะครับเนาะตัวกระจังหน้าก็เป็นแบบนี้นะเซ็นเซอร์หน้าเพิ่มมาอีกสองเป็นสี่นะสี่หน้าสี่หลังสี่ คือมันจะมีระบบการแจ้งเตือนรอบคันให้นะครับบางทีรถเราจอดอยู่ติดไฟแดงเงี้ยโอ้โหมอทรงมอไซค์วิ่งผ่านผมบอกเลยว่าร้องระงมอ่ะ ร้องดังดังแบบดังชิบหายและเมื่อวานผมขับมาแบบโอ้โหดังจนน่ารำคาญนะ นะครับนี่น็อตฝากระโปรงไม่มีแกะ น็อตฝากระโปรงไม่มีแกะ นะครับแก้มซ้ายแก้มขวาพี่ดูนี่เดิมหมดเลย เดิมหมด นะครับ paint มง paint mark ทุกอย่างเดิมครบนะครับปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส นะครับตัวเทอร์โบ นะสำหรับตอนนี้เป็นตัวเทอร์โบ สามพัน นะครับก็ คือใหม่ๆอ่ะรถใหม่จริงนะปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับรีบติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับที่เลือกคันปี ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เครื่อง สามพัน มาถ่ายก่อนเพราะว่า ผมว่าหลายๆท่านน่าจะกำลังมองหาตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ มากกว่า หนึ่งจุดเก้า นะครับสำหรับ Mu-X ตัวนี้ นะครับดูดิ คานนงคานหน้าทุกอย่างเดิมหมดพี่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับกับ Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ผมขึ้นโชว์ไว้